แล้วเดี๋ยวน้องพลอยจะไปไหนอะ
อ๋อพลอยว่าจะไปหาแม่ที่ร้านนะคะเออพี่ตั้มไปดื่มกาแฟกับพลอยไหมคะ
เอาไป ไปก็ได้
เอ้ยแล้วไม่ไปเอากระเป๋าเหรอ
อืม เดี๋ยวเอาไว้ก่อนก็ได้ ไปกินแฟนก่อนดีกว่า
โอเคค่ะไป แม่พลอยอ่ะชอบดื่มกาแฟเขาก็เลยเปิดร้านอ่ะ
อืมก็ดีนะฮะ
เออแล้วเรื่องสอบเป็นไงบ้างอะคะ
เออ ก็ พอทำได้นะฮะ แต่บางข้อก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
พี่ตั้มเก่งอยู่แล้วไม่เห็นต้องกลัวเลยอีกอย่างผลสอบก็ยังไม่ออกซะหน่อยอาจจะดีก็ได้นะ
สวัสดีจ้าน้องพลอย จะไปไหนกันจ๊ะ
เออ ว่าจะไปหาแม่ที่ร้านนะคะ
เออ พี่กำลังจะไปอยู่พอดีเลย เดี๋ยวพี่ไปส่งมะ
ไม่เป็นไรค่ะร้านอยู่ใกล้แค่นี้เอง อีกอย่างรถเปิดประทุนมันร้อนแล้วก็เหม็นฝุ่นด้วยพลอยเดินไปเองดีกว่า
แต่ว่าพี่เพิ่งคุยกับคุณลุงที่ทำงานอยู่ที่สถานีโทรทัศน์ เรื่องการฝึกงานเป็นผู้สื่อข่าวของน้องพลอยน่ะ เลยอยากจะชวนมาคุยเรื่องรายละเอียดนิดหน่อย
จริงเหรอคะอุ๊ยพลอยกำลังอยากคุยเรื่องนี้พอดีเลยค่ะ